คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ พี่หลิวพารวย Channel นะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องนะคะ ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดวันจันทร์ที่ เก้า เดือน ห้า หกห้า งวดที่แล้วนะคะ นะคะ เด่น สี่แปดศูนย์ เลขตารางอยู่ตรงนี้นะคะ ผลนะคะ ตัวเลขก็ตามนี้นะคะ ผลออกนะคะ เก้า หก เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สาม พี่น้องเอ้ยนะคะ ออก หนึ่ง สาม อีกแล้วนะคะ นานแล้วแหละเนาะ แต่ว่าทำไมออก หนึ่ง สาม เนาะ เลขไทยไม่ค่อยออกเนาะ หนึ่ง สาม นะคะ เลขลาวออกนะคะ สอง เจ็ด ล่างนะคะ หก เก้า ล่างชุด หก ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเลขพลิวมีเข่าเด่นกับมีเก้าแล้วก็มีเจ็ดแค่นั้นนะคะ หลุดนะคะ งวดนี้หลุดนะคะ สูตรอมตะหลุดนะคะ นะคะ เอ่อ งวด งวดเดือนพฤษภาคมนี้ก็เพิ่งจะหลุดนะคะ เพราะว่าก็นะคะ ก็เข้ามาสองงวดนะคะ เริ่มวันที่สี่กับวันที่หกนะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะ จาก เอ่อ จาก เอ่อ สูตร เอ่อ สายด่วนนะคะ สายด่วนก็หลุดนะคะ วันนี้นะคะ พี่น้องจะนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ หลุดได้ก็ต้องเข้าได้อีกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะนะคะ ไปรับชมงวดต่อไปเลยจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ้านะคะ นะคะ พี่หลิวก็จะนำนะคะ แนวทางลาวพัฒนา งวดวันพุธนะคะ ที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า หกห้า นะคะ มาฝากนะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกด กดเอ่อ Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะนะคะจะได้ทำคลิปต่อไปนะคะตัวเลขตารางก็มีตามนี้นะคะมีเก้ามีศูนย์มีสี่มีแปดมีห้ามีหกนะคะ เน้นเก้าแปดห้านะคะ พี่น้องจ๋าท่านที่มารับชมขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เราไปรับชมจับคู่กันเลยนะคะ จับคู่สูตรอมตะมีตัวไหนมั่งนะคะ ก็จะมีนะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์แปดเก้าสี่ศูนย์แปดห้านะคะเน้นศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าสี่ศูนย์นะคะ นะคะสุขภาพพี่หลิวก็ดีขึ้นเยอะนะคะดีขึ้นหลายเนาะจ้ะนะคะ เพียงแต่เสียงก็ยังแหบอยู่นะคะเสียงยังแหบอยู่นะคะ มีหกห้าหกศูนย์นะคะแปดศูนย์แปดแปดสี่เก้านะคะ ก็เน้นให้หกศูนย์กับแปดแปดนะคะ นะคะพี่น้องจ๋า จับคู่ นะคะ เสียง นะคะเสียงเสียงบ่ค่อยมีเนาะจ้ะนะคะ มีสามตัวมาฝากนะคะแปดศูนย์หกเก้าหนึ่งศูนย์นะคะ งวดก่อนหลุดงวดนี้มาแน่นะคะ บ่กล้าหลุดพ่อสองงวดดอกเนาะพี่น้องจ้าเนาะนะคะ นะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่มารับชมรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีค่ะ